ผมมีอะไรให้ดูครับทุกคน นี่คือปูไข่ที่เราเลี้ยงที่กระชังนะครับ แล้วก็ปูตัวนี้เนี่ยมันมีไข่พิเศษกว่าตัวอื่น นั่นก็คือปูตัวนี้มีไข่ที่ออกมาข้างนอกกระดองแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ที่บริเวณจับปิ้งมันเนี่ยมันจะเริ่มเปิดแล้ว เริ่มเลิกแล้วนะครับ นี่มันเลิกหมดแล้ว แล้วก็มีไข่ที่ออกมานอกกระดองแล้วนะครับ ถ้าเป็นไข่นอกแบบนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยมันจะปล่อยไข่ปูหรือว่าลูกปูของมันเนี่ยออกสู่ทะเลแล้วนะครับ นี่คือไม่รู้ว่ากี่ล้านตัวนะครับที่อยู่ในนี้เนี่ยผมเอาขึ้นมาแล้วก็เห็นพอดีนะครับ ว่ามันเป็นปูไข่นอกกระดอง ถ้าเป็นปูประเภทแบบนี้นะครับแถวข้างในมันเนี่ยจะมีไม่เยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นไข่ออกนอกกระดองมาแบบเต็มๆเป็นพวงเลยอะแบบนั้นอะข้างในอะจะไม่มีไข่แล้ว แต่เหมือนตัวนี้นะครับ มันเป็นระยะเริ่มฟักหรือว่าเริ่มต้นที่จะทำการปล่อยลูกปูออกนะครับ มันจะมีไข่อยู่บ้างในกระดอง แต่จากที่ดูๆกันแล้วนะครับ ผมว่าปูตัวนี้ผมควรปล่อยดีกว่า ปูพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นปูไข่ที่กำลังจะเกิดเนี่ย มันจะว่ายน้ำออกไปที่ทะเลใหญ่นะครับ เพื่อที่จะวางไข่นะครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นทะเลใหญ่ เดี๋ยวเราปล่อยดีกว่า โอเค นี่นะครับ ปูไข่นอกกระดอง ปูที่พร้อมจะเกิดลูกแล้ว ให้มันไปเกิดลูกมา ไป ไปเลย